วันอังคารที่ 26 กันยายน 2566 เวลา 13:30 น.นายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายไพศาล พงษ์นรพัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 ผู้อำนวยการส่วน ผู้อำนวยการโครงการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมติดตามสถานการณ์น้ำผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีดร.ทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษากรมชลประทานเป็นประธาน ในการนี้นายอำนาจชูวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาได้รายงานสถานการณ์น้ำในพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ 13 ยังคงมีฝนตกกระจายทั่วพื้นที่ มีฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรี การบริหารจัดการน้ำฤดูฝนเป็นไปตามแผน สภาพน้ำท่าในลำน้ำสายต่างๆอยู่ในสภาวะปกติ คุณภาพน้ำในแม่น้ำแม่กลองและแม่น้ำท่าจีนอยู่ในเกณฑ์ควบคุม ในภาพรวมสถานการณ์อยู่ในสภาวะปกติ ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันอังคารที่ 26 กันยายน 2566 เวลา 15 นาฬิกา นายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 เป็นประธานในพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ และมอบของที่ระลึกให้กับผู้เกษียณอายุราชการสำนักงานชลประทานที่ 13 ประจำปี 2566 จำนวน 55 ราย เพื่อเป็นเกียรติให้แก่ผู้เกษียณอายุราชการ และเป็นการรำลึกถึงคุณงามความดี ที่เคยได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ซื่อสัตย์สุจริต ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ความสามารถ รวมทั้งใช้สติปัญญาอย่างเต็มที่ในการพัฒนางานของสำนักงานชลประทานที่ 13 ณ อาคาร 50 ปีเขื่อนแม่กลอง สำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ 27 กันยายน 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายสันติศักดิ์ ศรีวาริน ผู้อำนวยการส่วนวิศวกรรมสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยนายดุลเตแห ผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกล นางกิติยาเชื้อแถวหัวหน้าฝ่ายพัสดุ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมเพื่อรับฟังคำชี้แจง เตรียมความพร้อมการดำเนินการ ช่วงปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 และเตรียมการสำหรับงบประมาณปี 2567 ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting โดยมีนายไพฑูรย์ ชัยภูมิสกุล ผู้อำนวยการกองพัสดุกรมชลประทานเป็นประธาน เพื่อให้การบันทึกการรายงานนำเข้าสู่ระบบบริหารการเงินการคลัง ภาครัฐ แบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ แล้วเสร็จภายในระยะเวลาที่กำหนด และเพื่อให้ทุกหน่วยงานดำเนินการได้อย่างถูกต้องครบถ้วน เป็นไปตามกรอบระยะเวลาและแผนงานที่กำหนดไว้ ณ อาคาร 50 ปีเขื่อนแม่กลอง สำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพฤหัสบดีที่ 28 กันยายน 2566 เวลา 8 นาฬิกา นายพงศักดิ์ ฤทธิสมิทธิ์ ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย 28 กันยายน ประจำปี 2566 ณ บริเวณเสาธง หน้าอาคารอำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี โดยกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อแสดงถึงความภาคภูมิใจในชาติไทย และเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทย วันพฤหัสบดีที่ 28 กันยายน 2566 นายอดุลเต๊แหผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกลสำนักงานชลประทานที่ 13 มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการสูบน้ำส่วนเครื่องจักรกล ลงพื้นที่ดำเนินการติดตั้งเครื่องสูบน้ำบริเวณคลองส่งน้ำ8ขวา5ซ้าย ในเขตพื้นที่หมู่ที่ 10 ตำบลบางเขม อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม เพื่อสูบน้ำลงคลองระบายน้ำ1ซ้ายท่าผาบางแก้ว บรรเทาสถานการณ์น้ำท่วมขังในพื้นที่ จากการขอรับการสนับสนุนของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษานครปฐม วันศุกร์ที่ 29 กันยายน 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายสันติศักดิ์ศรีวาริน ผู้อำนวยการส่วนวิศวกรรม สำนักงานชลประทานที่ 13 พร้อมด้วยผู้อำนวยการโครงการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมผู้บริหารกรมชลประทานครั้งที่ 5 ประจำปี 2566 ในรูปแบบการประชุมทางไกลด้วยระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีนายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานเป็นประธาน เพื่อติดตามผลการดำเนินงานด้านต่างๆ ภายใต้แนวทาง RID Team ในปี 2564 ถึงปี 2566 ให้เป็นไปตามแผนที่กำหนด ตลอดจนปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงาน พร้อมแนวทางในการแก้ไข เพื่อขับเคลื่อนงานในความรับผิดชอบให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมาย และเกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชน ณ ห้องประชุมอาคาร 50 ปี เขื่อนแม่กลองสำนักงานชลประทานที่ 13 ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันเสาร์ที่ 30 กันยายน 2566 นายอดุลเต๊แห ผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกลสำนักงานชลประทานที่ 13 มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการสูบน้ำ ลงพื้นที่ติดตั้งเครื่องสูบน้ำบริเวณพื้นที่หมู่ที่ 3 ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ในพื้นที่ของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพนมทวน เพื่อบรรเทาสถานการณ์น้ำท่วมขังในพื้นที่ และลงพื้นที่ติดตั้งเครื่องสูบน้ำช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ตำบลนครชุม ซึ่งเกิดน้ำท่วมขังเป็นบริเวณกว้างทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก ทางองค์การบริหารส่วนตำบลนครชุม มีเครื่องสูบน้ำไม่เพียงพอในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว จึงขอรับการสนับสนุนจากส่วนเครื่องจักรกลสำนักงานชลประทานที่ 13 จำนวน 4 เครื่อง เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างเร่งด่วน